ปีก่อนๆลงทุน ต่อฤดูกาลเท่าไหร่คะ
ป้าลงทุนเยอะปีหนึ่งอ่ะแสนสองแสนอ่ะ
อืม
200,000น่ะนะทำไปปีหนึ่งเปล่าๆหมดเงินไปไม่รู้ตั้งกี่ล้านทั้งสวนเนี่ยลงปุ๋ยทีอย่างละตันละตันละตัน
อืม
ปุ๋ยเนี่ยเป็นตัน
อืม
ตันตันหนึ่งอะเท่าไหร่ปุ๋ย3ตัวก็เป็นเงินตั้งเท่าไหร่
อืม
ยังเป็นฮอร์โมนน้ำ
อืม
คือความผิดอยู่ที่ป้าเองป้าเป็นคนหลายใจ
<laughs>
ยิ่งดู YouTube มากยิ่งหลายใจ
เออใช่
จะหาตัวที่หลายใจเพราะหาจุดเดียวให้จบ
อืม
พอมาตัวนี้เอาไปแล้วไปตัวนี้ไปตัวนี้ไปตัวนี้อะไรก็กูจะหาไงเจอไว้ตัวนี้
แล้วเหตุผลอะไรที่ทำให้ป้ารู้สึกว่าอยากใช้ตัวนี้ในปีนี้คะ
ต้องไปสั่งซื้อ ก็คิดว่าตัวเดียวอันเดียวจบไง
อ่าฮะ
อืม
ที่ก็ได้4ตันในป้าคนนั้นได้มายังไงไม่รู้แล้วจะใช้อันเดียวอ่ะ
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อสวนป้าแตเห
อืม
ตรงนั้นน่ะคือจุดที่ทำให้เกิดเราต้องแชทไปหาน่ะ
รอคะ อ่า
อืมอืม
ค่ะ
ว่าทำยังไงอยู่ดีๆได้4ตัน
เดี๋ยววันไหนต้องพาไปเที่ยวสวนป้าแต
และใช้อันเดียว ใช้อย่างเดียวด้วยแล้วเราก็อยากลองว่ามันจริงไหม
<laughs> ค่ะ
ว่าของเราเองนี่เราจะลองก็มาแล้วไม่เห็นเป็นไรเลย
ใช่
อ่าค่ะ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
เราจะลองก็ไม่เห็นเป็นอะไรกับการที่เราลองหลายๆหลายๆตัวมา
ป้าแตก็มาใช้ช่วงนี้เหมือนกันไหมคะ
ลอง
ป้าแต่เริ่มมาใช้ก็ ก่อนออกดอกปีที่แล้วปีที่ผ่านมานะ
อืม
ใบ อย่างเงี้ยแย่กว่านี้อีกก็
อืม
ลองไปถามจะไปถามเดี๋ยววันหลังพาไปเที่ยว
อืม
มันข้ามถนน
ดงพระรามนี่
ไม่ ไม่ตรงพระรามแค่นี้เอง
ดงหนองกระจับดงพระรามนี่
เนี่ยใช่ครับ
เนี่ย
เดี๋ยววันหลังพาเข้าไป
ถ้าพวกเราที่ใช้ในโซนเดียวกันเนี่ยมันก็ได้มีปัญหามาแลกเปลี่ยนกัน
ใช่
ไม่หวงกัน
ใช่ค่ะ
ที่นี่ไม่เคยหวงวิชาใครนะพวกใช้เอาอะไรใช้นะ
อืม อืม
ไม่เคยหวงบอก
เรื่องหนืดเรื่องเป็นตะกอนมีไหมฮะ
ไม่มี
ไม่มีโอเค
ก็คนก่อน
คนก่อนอย่างที่บอกเนาะ
คนแล้วบางทีเอาลงถังใหญ่ก็ตีนะ
อ๋อมันมีตัวตี
ตี
ตีแล้วมีตัวกวนไหม
แล้วเวลาเราปล่อยน้ำไปน้ำมันก็ตีใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่
น้ำสายใหญ่อ่ะมันก็ตีเองอ่ะ
อ๋อใช่
มันตีเองอ่ะตีน้ำเพราะน้ำเราไม่ได้ใส่เต็มถังทีเดียว
ได้ได้ โอเคครับ
แล้วเราก็เอายาไอ้พวกนี้เทลงไปแล้วเราก็ใช้สายใหญ่ตีน้ำ
อืมอืมสายใหญ่เปิดให้มันดันมันกวน
ใช่ให้ดันน้ำหมุน
ป้าซื้อตัวกวนอีกตัว
มีอยู่อันนึงแต่ทีนี้มันหนักมันต่อไม่ได้
อืมนะ อืมอืม
มีตัวกวน
ได้ได้ โอเคถือว่าผ่าน
ผ่านขั้นหนึ่ง
ในระดับหนึ่งใน3 สัปดาห์มาถือว่า เห็น
<laughs> เห็นเปลี่ยน
ก็ผ่านในเรื่องของรูปทรงนะครับในเรื่องของการ ออกดอกเปอร์เซ็นต์การออกดอกนะครับท้องแขนมีการประสานเซลล์ที่ละเอียดขึ้น
อือฮึ
การออกดอกก็ได้ดีนะครับตามที่เราคาด
เยอะ เยอะ เยอะ
ที่และที่เห็นชัดเจนในเรื่องกายภาพชัดเจนก็คือ ดึงยังไงนี่กิ่งโน้มตามเลย
ใช่
เนาะจากวันนั้นแค่สะกิดเบาๆ
ใช่เหนียว
<laughs> ก็หลุดแล้ว
กรอบเปาะเลยปกติปีที่ปีก่อนๆนะถ้าลมตีมาอย่างเงี้ยนะรุ่งขึ้นอีก2วันนะ
อืม อืม
ใบพรึบ
พรึบเลย
ก้านร่วง
ร่วง
ปีก่อนที่เคยลงตีอะแต่ปีนี้ไม่ละ
แต่อันนี้ไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องใบร่วงนะครับเพราะมันจะร่วงอีกแย่
อืม ใช่ ใช่มันจะต้องร่วงอีกแน่นอน
มันจะมีชุดใบแก่ที่ยังไม่ร่วงนะครับแล้วก็
เออ
ที่น่ากลัวที่สุดคือชุดใบเสียที่มันเสียหนักๆอย่างนี้นะอันนี้ถือว่าหนักนะครับมันปรุงได้ไม่ได้เต็มที่ประมาณแค่ครึ่งใบ
อืม อืม แต่ก็ไม่เยอะ
นะ
อืม
นะพอมันเริ่มขึ้นไข่ปลาตาปูนะครับ
จ้ะ
นะไข่ปลาตาปูป้าไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำเลยปรับน้ำวงกว้างได้เลยนะครับไม่ต้องกลัวยอดเลย
อือฮึ
ของเราคุมยอดอยู่เอานั้นอยู่เลยนะครับ
โอเค ถ้าอย่างนั้นก็เต็มที่พื้นเลยเต็มที่เลย
ใช่ใส่มันเต็มสเต็ปไปได้เลยครับไม่ต้องกลัวยอดจะมาแล้วมันจะแย่งกันเดี๋ยวยอดมาแย่งกันเดี๋ยวเรามีปรับในเรื่องของการเติมให้เข้าไป
อืม เติมธาตุ